สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel นะครับ วันนี้นะครับ Madenz จะพามากินอ่าร้านอาหารนะครับ ร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน Godfather นะท่านผู้ชมที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ เป็นร้าน Breakfast Brunch ของคาวของหวานกาแฟก็คือมีหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะร้านนี้เนี่ยมันจะมีเมนูพิเศษที่สำคัญอันนึงก็คือตัวเค้กชิฟฟ่อนนะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับเค้กชิฟฟ่อนก็คืออร่อยมากนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไง แล้วก็มีพวก spaghetti แล้วก็ pastry นะ เพราะว่าร้านเขาเนี่ยเป็น special ทางด้านของ pastry กับ spaghetti นะท่านผู้ชมก็คือพวก spaghetti กับ pasta ทั้งหลายก็คือมีเมนูให้เลือกสรรมากมายนะครับ ก็ชื่อร้านนะครับ Oh my Godmother นะ อย่าเรียกผิดนะ มันไม่ใช่ Oh my God Mother ไม่ใช่นะครับ มันต้องเป็น Godmother ติดกัน แปลว่าแม่ทูนหัวหรือว่าแม่อุปถัมภ์นั่นเองนะครับ ใครเคยดูหนัง Godfather ก็จะคล้ายๆกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับไป มาครับผมตอนนี้ก็อยู่ในร้านเรียบร้อยนะครับกับ Oh my Godmother นะครับ จริงๆ คือร้านเนี้ยตอนแรกผมนึกว่ามันคือ Oh my God แล้วค่อย Mother นะ แต่ว่าจริงๆ ไม่ใช่นะครับ มันคือ Oh my แล้วก็ Godmother นะ แปลว่าแม่ทูนหัวหรือแม่อุปถัมภ์นะครับ ใครเคยดูหนังเรื่อง Godfather นะครับคล้ายๆกันคล้ายๆพ่อทูนหัว ซึ่งเขาเป็นร้านที่โดดเด่นในเรื่องของ pastry กับ pasta ก็คือพวกขนมกับ pasta นะ เมนูเขาเยอะมากท่านผู้ชมตอนนี้ผมสั่งไปแล้วด้วยเหมือนกันก็สั่งไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือดูนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูก็คือจะมีเมนูที่เป็น อันนี้ของคาวแล้วนี่เป็นของคาวนะครับ อันนี้เป็นของกินเล่นนะ เมนูด้วยนะ อันนี้เป็น truffle truffle chawanmushi ไม่รู้คืออะไรนะ แต่ว่ามันมีไข่ออนเซนแล้วก็มีทัฟเฟิลอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีชีส grilled cheese toast ด้วยนะท่านผู้ชมก็คือน่าสนใจมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ก็จะมีสลัดนะสลัดแล้วก็มีตัวนี้ข้าวอบ อันนี้เป็นส่วนข้าวอบกับ mac and cheese นะครับข้าวอบกับ mac and cheese ทั้งหลายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวก spaghetti ที่เด็ดของร้านนี้ที่ได้ยินมาคือจะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวลาวาชีสนโปเลียนนะครับ ตัวลาวาชีสนโปเลียน แล้วก็มีตัวนี้ด้วยทุกคน มันดูน่ากินมากเลยอ่ะ มันเป็น pasta เส้นสดเส้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็คลุกกับตัวพารามิซานชีสนะ แล้วก็มีครีม แล้วก็มี egg yolk sauce นะครับ ส่วนถัดไปเนี่ยหน้าถัดไปมันจะมีอะไรเนี่ยมาดูซิ คือเมนูเขาดูดีมากเลยท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็น spaghetti อีกหน้าหนึ่งนะท่านผู้ชมก็มีหลายแบบให้เลือกนะ ตัว spaghetti เนี่ยอ๋ออันนี้เป็น pasta Oh my pasta นะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น pasta เช่นเดียวกันทีเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเมนูนี้นะครับ เป็นตัว tagliatelle cream truffle ไม่รู้อ่านถูกไหมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นตัว recommend อันหนึ่งนะ ที่เดี๋ยวผมสั่งไปแล้วเหมือนกันนะ ต้องลองนะครับเมนูนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเมนูของอาหารของคาวนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของร้านนี้คือนี่ครับ let me อะไรนะ let me spoil you like your mother will never do ก็คือให้ร้านเขาเนี่ย spoil เราแบบที่แม่คุณไม่เคยทำนั่นเองนะครับ เป็นแม่ทูนหัว ก็เดี๋ยวมาดูเมนูถัดไปกันของหวานนะครับ มาครับแล้วก็เขาจะมีตัวเมนู breakfast ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับร้านนี้ Oh My God Master เนี่ยคือโดดจุดเด่นก็คือจะมีทั้ง breakfast แล้วก็มี brunch แล้วก็มีอาหารของคาวของหวานกาแฟอะไรมีครบหมดทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชม ส่วนตัว breakfast นะครับ breakfast เนี่ยเขาจะขายทั้งวันเลยนะครับ เป็น breakfast all day เมนูทีเด็ดก็คือจะมีอันนี้นะครับ ตัว omelette omelette เมนไตโกะนี่ตัวนี้เลยนะ ผมจัดแล้ว คือร้านเนี้ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าตัวเมนไตโกะนะครับ มีหลายเมนูนะท่านผู้ชม ใครที่เป็นสายเมนไตโกะสายเลี่ยนสายชีสก็คือแนะนำให้มา เพราะว่าผมเป็นสายเลี่ยนสายชีสสายเมนไตโกะอยู่แล้วก็เลยมาลองนะเห็น review เขาว่าดีนะ โดยเฉพาะไอ้ตัวไข่เมนไตโกะเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเมนูที่เป็นอ่ะเครื่องดื่มด้วยนะครับ เครื่องดื่มก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมเครื่องดื่ม มีพวกสมูทตี้นะสมูทตี้แล้วก็ beverage มีกาแฟนะครับ แล้วก็นี่ครับทีเด็ด ทีเด็ดของร้านนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเป็นเค้กชิฟฟ่อน เค้กชิฟฟ่อนนะก้อนใหญ่ๆที่มันเด้งดึงๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องจัดสักสองชิ้นหรือชิ้นหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เพราะว่าของหวานเขาก็ค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับที่เป็นของหวานเนี่ยอันนี้ก็ของหวานนะครับเฮ้ย อันนี้เป็นอะไรอะ flan custard อันนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่าทีเด็ดที่บอกไปก็คือตัวนี้นะครับเช็คเค้กชิฟฟ่อนเค้กนะ Oh my god master chiffon cake นะครับ ต้องโดนนะ ใครมาเลยต้องโดนอันนี้นะ ก็เอาเป็นว่า review เมนูให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดหรืออยากจะมาลองก็มาลองได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าอาหารจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน ครับจานแรกก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือจานแรกที่มาจะเป็นตัวตัวนี้ Truffle ชาวานมูชินะ ก็คือเป็น egg custard อบกับไข่ออนเซนแล้วก็ทรัฟเฟิลครีมนะครับท่านผู้ชมดูดิมาดูสั่นๆมาดูความเด้งดึงกันนะ มันเด้งดึงด้วยนะท่านผู้ชมอ๋ออันนี้คือไข่ออนเซนครับนี่คือไข่ออนเซนท่านผู้ชมครับไข่ออนเซนแล้วก็เป็นคัสตาร์ดครีมกับครีมทรัฟเฟิลนะเดี๋ยวขอชิมหน่อย ต้องกระดาษออกมาก่อนนะเดี๋ยวมันเลอะนะครับ คือจริงๆกะจะรอแต่ว่าผมว่ารอไม่ไหวแล้ว ดูดูความดูความ creamy นะครับ ไหนความ creamy เอ้ยมันเป็นไข่ออนเซนจริงว่ะท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ นี่ ไข่ออนเซนครับ โอ้โห ผมว่าผมต้องเจาะให้แตกแล้วก็เดี๋ยวกินพร้อมกัน อืม ไข่ออนเซนเลย คือจริงๆผมสั่งชีส toast มาด้วยกะว่าจะลองกินกับชีส toast แต่ว่าเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วกันนะ เนี่ย อืม สายเลี่ยนไม่ควรพลาดนะครับเลี่ยนสุดแต่ผมชอบ เลี่ยนมาก แบบนี้เลยนะ อืมอร่อยอร่อยมากครับสายเลี่ยน มันละมุนแล้วก็มีกลิ่นทัฟเฟิลแล้วก็มีกลิ่นคัสตาร์ดด้วยนะแล้วก็บวกกับไข่ออนเซนคือมันลงตัวนะครับโดยรวมคือลงตัวเลย อืม สุดยอดอันนี้คือคัสตาร์ดท่านผู้ชมดูดิเห็นไหมมันเป็นกลิ่นคัสตาร์ดนะครับ เยี่ยมเยี่ยมขออีกคำหลายคำแล้วเนี่ย อืม เยี่ยม มาครับตอนนี้เราก็อาหารมาครบทุกเมนูนะครับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มีไอ ไข่ตุ๋นอันแรกอีกหนึ่งอันเป็นห้าอันนะอาหารคาวผมสั่งไปทั้งหมดห้าเมนูนะครับก็คือตอนนี้จะมี อันนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเส้นชีสผมชอบจานนี้มากนะอันนี้เป็นตัวเส้นชีส เส้นเส้นใหญ่อะเส้นใหญ่แล้วก็คลุกพาราเมซานชีสโหทุกคนดูชีสดิ ชีสกับหมูกรอบคือ อืมแล้วก็ไข่ออนเซนนะไอ้ไข่แดงไข่แดงอันนี้จะเป็นไข่แดง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว recommend ก็คือจะเป็นตัวมีครีมทัฟเฟิลนิดหนึ่งแล้วก็มีไข่ออนเซนอยู่ตรงกลางนะครับแบบนี้เลยนะ นี่ไข่ออนเซนเด้งดึง แบบเดิมเลยนะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะท่านผู้ชมตัวนี้พลาดไม่ได้นะครับ ก็คือตัวไข่ออมเล็ตกับเมนไตโกะนะครับท่านผู้ชมเราก็มีนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมอะโวคาโดเออแล้วก็ซอสเมนไตโกะแต่ว่าซอสมันน้อยไปนิดนึงนะผมว่านะ เออนึกว่าจะเยอะกว่านี้ไม่เป็นไรแล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น grilled cheese grilled cheese แต่ว่าผมสั่งแบบ grilled cheese truffle นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราเป็นสายเลี่ยนนะ เดี๋ยวมาชิมกันผมขอดูไข่ก่อนเลยนะ มาเดี๋ยวมาจิเดี๋ยวมาผ่าไข่กันนะ ปกติแล้วไข่ออมเล็ตเขาเรียกว่าไข่อะไรนะลืมเหมือนกันนะ ข้างในมันจะแบะๆนี่ไงครับข้างในมันจะแบะๆแบบนี้นะซึ่งผมทำอะไรเรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องกินอยู่ดี อ่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อยหนึ่งคำนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะหั่น เป็นคนใช้มีดไม่เก่งใช้ตะเกียบไม่เก่งนะครับใช้อะไรไม่เก่งเลยนะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่นี้กันนิดนึงนะครับตัว อะไรวะลืมอีกแล้วอะโวคาโด กับอันนี้น่าจะเป็นผักโขมนะ spinach อันนี้เป็นผักโขม spinach แน่นอนนะมาเดี๋ยวมาลองชิมกัน แบบนี้เลยนะ อืม อืม โดยรวมโอเคนะครับ แต่ผมว่า ซอสมันบางไปหน่อย ไม่ค่อยรสรสเหมือนเมนไตโกะเท่าไหร่นะ เออ ซอสน้อยมากท่านผู้ชม อันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เจอนะครับซอสน้อยเกินไปนะครับไม่เป็นไรแต่ก็อร่อยดีเอามาตอนนี้ มาครับกับอีกจานหนึ่งที่เป็นของคาวของเรานะท่านผู้ชมก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้คือ blanket pasta cacio e pepe <laughs> ไม่รู้อ่านถูกไหมนะท่านผู้ชม ประมาณว่ามันคือ pasta เส้นใหญ่นะแล้วเป็นเส้นสดด้วยแล้วก็ ห่อด้วยพาร์มิซานชีสนะครับผม บวกกับไข่แดง egg yolk นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นจานที่ เส้นมันใหญ่มากเดี๋ยวผมจะลองดูว่าใหญ่จริงไหมนะครับท่านผู้ชม น้องหมูน้องหมูเอาน้องหมูไปข้างก่อนเดี๋ยวมาดูนี้กัน นี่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 มันจะแบบนี้ นี่ครับ โอ้โห ก็คือมันเป็นเส้น เส้นบวกกับชีสนะครับอืม สายเลี่ยนนะสายเลี่ยน สายเลี่ยนนะท่านผู้ชมจานนี้ทีเด็ด แต่ว่าผมขอกินทีละนิด ถ้ากินทั้งหมดเมื่อกี้น่าจะเลี่ยนเกิน นะขอชิมธรรมดาก่อนจริงเราต้องต่อไข่แดงแล้วก็คลุกๆด้วยนะนี่ อืม ไม่เลี่ยนมาก นะ มันเป็นชีสกับนมเบาๆท่านผู้ชม ไม่ได้แบบเข้มจนเลี่ยนเกินไปนะกำลังดีครับตอนนี้โอเค ไว้ได้กูดมาเดี๋ยวมาดูไข่แดงกันก่อน นะ อืม แบบนี้นะเดี๋ยวขอขยี้ขยี้ก่อน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องกินนะท่านผู้ชมมันก็ต้องแตกสลายนะครับ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินกับอันนี้นะครับ นะ มาครับหมูอันนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับคล้ายๆหมูกรอบนะท่านผู้ชม มา นี่เลยเลี่ยนแน่นอน อืม อืม อร่อยมาก มาครับกับจานนี้นะทุกคนอันนี้เป็น grilled cheese toast คือส่วนตัวผมเป็นคนชอบ grilled cheese มากนะท่านผู้ชมแล้วถ้ายิ่งกินตอนร้อนๆมันจะยิ่งเด็ดมากแต่วันนี้เป็น grilled cheese แบบทรัฟเฟิลนะครับก็คือน่ากินเลยเดี๋ยวมาลองกันดีกว่า นะท่านผู้ชมผมจะกิน grilled cheese แบบใส่จานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลอะ อุ้ย เป็น grilled cheese ที่ไม่ได้เกรียมนะเป็นแบบนิ่มๆนิ่มๆอยู่ แบบนี้เลยนะครับ อืม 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 ชีสเข้มข้นมาก นะครับ อันนี้อร่อยชอบ ชอบมากครับจานนี้ เยี่ยม มาครับถึงเวลาของหวานนะครับกับของคาวนี่สุดยอดของความเลี่ยนเลยนะท่านผู้ชม นะ ไม่แนะนำให้สั่งเยอะแบบผมนะครับ อ่ะอันนี้นะนี่จะเป็นของหวานที่ทางร้านเขามีความโดดเด่นนะครับก็คือชิฟฟ่อน เค้กชิฟฟ่อนจานใหญ่จานโตนะแบบนี้เลยนะ ท่านผู้ชมก็คือมันจะมีอันนี้จะเป็นตัวซอสคาราเมลนะครับซอสคาราเมลชิฟฟ่อนเค้กนะก็แบบนี้เลยนะครับก็คืออันนี้มีแบบชิฟฟ่อนด้วยนะ มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงลองหั่นดีกว่า ลองหั่นไปก่อนนะท่านผู้ชม หั่นตรงไหนดีวะหั่นตรงนี้นะ นี่ครับอืม มาดูนี่ครับเค้กชิฟฟ่อน ประมาณนี้ ก็คือข้างในมันจะเป็นตัวเค้กชิฟฟ่อนเนาะมันจะมีความนุ่มนะครับไม่ได้แข็งไม่ใช่เค้กที่เป็นครีมนะครับเพราะฉะนั้นข้างในมันก็จะเป็นตัวแป้งเค้กแบบนี้นะครับแล้วก็ มีครีมข้างนอกที่เป็นซอสคาราเมลนะบวกกับตัวนี้ crispy salt caramel นะครับมา ประมาณนี้นะครับ มาครับเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่ากับตัวเค้กชิฟฟ่อนนะ นะครับ มา นี่คำแรก คำแรกนะคำแรก คือชิ้นใหญ่มากนะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวเค้กมันน่าจะนุ่มแต่ว่าครีมนี่น่าจะอ้วนนะ อ่ะ อืม อืมอร่อย อร่อยอร่อยอ่ะ มันเป็น sea salt caramel คือมีความเค็มแล้วก็คาราเมลนะครับข้างในตรงนี้เยี่ยม ครับ ก็ของคาวเราหมดแล้วนะท่านผู้ชมแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าของคาวเนี่ยก็คือกินหมดมื้อเนี้ย กินชีสไม่ได้อีกเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่ากินชีสไปเยอะมากกับความเลี่ยนและความอ้วนนะอันนี้นะเมนูนี้จะเป็นตัวเค้กชิฟฟ่อนแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าเป็นมะยงชิดนะท่านผู้ชมเป็นเมนูพิเศษเฉพาะหน้ามะยงชิดแล้วก็มีซอสมะยงชิดด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีไม่มีในเมนูนะท่านผู้ชมเมนูพิเศษนะครับเฉพาะหน้าหน้ามะยงชิดเลยนะเฮ้ยมีทองด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็น นะมีทองด้วยนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับกับเมนูชิฟฟ่อนมะยงชิดนะครับ อืม หกละ
Nice.
มาครับ เช็คบิลเรียบร้อยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมสั่งไปทั้งหมดกี่เมนูนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าจานนะครับ สองคนเก้าจานนะ ให้ทายว่ากี่บาทนะทุกคน ตอนนี้ก็คือราคาอยู่ที่ สามพัน สามพันสามร้อย นะท่านผู้ชม ก็คือจัดหนักจัดเต็มเช่นเดิมนะ ก็คือเป็นคนกินเยอะอย่างที่บอกนะครับ กินเยอะจริงๆไม่ได้โม้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดกินไม่หมดเนี่ย ใส่กลับบ้านได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าไอตัวเค้กที่เป็นชิฟฟ่อนมะยงชิดผมกินไม่หมดนะ ก็ขอกลับบ้านนะครับ เขาก็จะห่อมาให้ดีเลย แล้วก็จะมีตัว มีซอสให้ด้วย มีช้อนให้ด้วย ก็คือ เยี่ยมมากนะ เยี่ยมมาก ก็โดยรวมนะครับ
Nice.
ร้านนี้ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือน่าลองนะ เป็นอะไรน่าลอง เพราะว่าขายดิบขายดี แล้วก็เมนูเยอะมาก อร่อยนะครับ breakfast ก็ขาย all day นะ ใครสนใจก็มาลองได้ที่ร้าน Oh My God Master นะครับผม มีสองสาขานะ เอ็มสเฟียร์กับ กับอ่า มาเช่ มาเช่ มาเช่ทองหล่อนะครับ อันนี้เป็นสาขามาเช่ทองหล่อนะครับ ครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็กินเรียบร้อยนะครับ ทั้งของคาวและของหวานก็ จัดหนักจัดเต็มเช่นเคยนะครับ กับของคาวทั้งหมด ห้า เมนูนะ กับของหวานชิฟฟ่อนเค้กสองอันนะ แล้วก็ตัวมะยงชิดเนี่ย มันเป็นมะยงชิดชิฟฟ่อนที่ไม่ได้มีในเมนูนะครับ มีแค่เทศกาลตอนนี้ที่เป็นเทศกาลของของมะยงชิดนะ ถ้าใครมาตอนนี้ก็มาลองดูได้นะท่านผู้ชม ก็คือผมว่าโดยรวมเนี่ยร้านอาหารโอเคเลยนะครับ มันก็คือเป็นแนว อาหาร spaghetti เนาะ spaghetti and pastry นะครับ ก็คือพวก pasta spaghetti ทั้งหลายนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่แนะนำให้สั่งเยอะนะครับ พวกที่มันเป็นชีสมีความเลี่ยนนิดนึงนะ ปกติก็คงไม่สั่งกันเยอะนะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวที่มันเป็นตัวไข่ของ <coughs> ไข่เมนไตโกะเนี่ย ผมว่าซอสที่เขาให้มาเนี่ยมันยังน้อยไปนิดนึงนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันทำให้เหมือนกับว่าตัวไข่อะกลายเป็นไข่ธรรมดาธรรมดาไปเลยนะ เพราะว่ามันควรจะมีซอสให้เยอะนะครับ มันถึงจะว่ากลายเป็นไข่ที่ อร่อยเนาะ พอดีผมไม่ค่อยลิ้มรสชาติของเมนไตโกะเท่าไหร่นะ เพราะว่าซอสเขาให้มานิดเดียว ที่เหลือก็คือโอเค เยี่ยมมากเลยนะครับ very good นะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ มาได้นะครับกับร้าน Oh My Mother Oh My God Master นะครับผม แม่แม่ทูนหัวของฉันนะท่านผู้ชม ก็มีสองสาขานะครับ อยู่ที่ อ่าเอ็มสเปียกับที่นี่ก็คือมาเซ่มาเช่ทองหล่อนะครับ ถ้าใครสนใจมาลองได้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวพาไปกินร้านอร่อยอร่อยอร่อยกันต่อนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันต่อใน part ถัดไป สวัสดีครับ